เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันธัญธารี สันตพันธุ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 6 พรรคเพื่อไทย ขอหารือปัญหาในพื้นที่อำเภอเขมราฐนาตาลโพไซผ่านท่านประธานค่ะ ท่านประธานคะสวนสาธารณะมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตของประชาชนค่ะเพราะการมีพื้นที่ดังกล่าวสามารถช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตสุขภาพกายผู้คนสามารถใช้พื้นที่ในการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาได้รวมทั้งเป็นพื้นที่ที่ทำให้คนในชุมชนใช้เป็นพื้นที่ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันนอกจากนั้นการมีสวนสาธารณะก็ยังเป็นแหล่งส่งเสริมพัฒนาการของเด็กทำให้เด็กได้เล่นได้อยู่กับธรรมชาติลดการเล่นโทรศัพท์มือถือและอีกส่วนสำคัญก็คือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนทำให้ชุมชนมีพื้นที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามค่ะจากการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่พบว่าอำเภอโพไซยังไม่มีสวนสาธารณะที่มีพื้นที่ส่วนรวมที่ประชาชนจะสามารถใช้ทำกิจกรรมต่างๆทำให้เมื่อได้รับฟังข้อเสนอดังกล่าวดิฉันจึงได้นำเรื่องที่ได้รับทราบไปร่วมกับพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงทำให้รับทราบว่าอำเภอโพไซมีพื้นที่ที่มีศักยภาพและมีความเหมาะสมนั่นก็คือบริเวณอ่างเก็บน้ำหนองโป่งเป้าซึ่งภายหลังดิฉันได้ร่วมลงพื้นที่เพื่อสำรวจบริเวณดังกล่าวกับนายธวัชแสงแดงอดีตนายก เทศมนตรีตำบลโพไซนายถาวรโพไซผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโพไซและได้ปรึกษากับว่าที่พันตรีจรูญเจริญสุขนายกเทศมนตรีตำบลโพไซจึงทำให้เห็นได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมที่จะสามารถก่อสร้างเป็นสวนสาธารณะได้เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวมีแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่เนื้อที่โดยประมาณ 15-20 ไร่ตั้งอยู่ศูนย์กลางของชุมชนเทศบาลตำบลโพไซครอบคลุม 4 หมู่บ้าน 7 ชุมชนมีประชากรที่อาศัยอยู่จริงกว่า 10,000 คนทำให้ประชาชนสามารถมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสะดวกค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการนำเสนอพื้นที่ที่มีศักยภาพและมีความเหมาะสมและเพื่อช่วยส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาในพื้นที่ดิฉันจึงขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงมหาดไทยกรมโยธาธิการและผังเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้รับทราบเพื่อช่วยพิจารณาหาแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ต่อไปขอบพระคุณค่ะท่านประธาน